ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับเข่าเล่าผี รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปสัมผัสกับประสบการณ์หลอนๆโดยเราจะมานั่งจับเข่าแล้วเล่าให้ฟังกันครับ สำหรับเรื่องราวในครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมนั้นนะครับตัดสินใจว่าจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยตัวผมนั้นก็ได้เอ่อ บนบานศาลกล่าวไว้กับตัวเองนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ ที่คนไทยอย่างเรานะครับเวลาจะทำงานใหญ่สักงานหนึ่งก็จะบนบานศาลกล่าวไว้ซึ่งผมก็อธิษฐานจิตในใจนะครับตอนนั้น ว่าถ้าหากผมเนี่ยได้สอบเข้ารับราชการได้นะครับแล้วผมก็จะตัดสินใจบวชนะครับและเมื่อเวลามาถึงนะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ภาคฤดูร้อนนะครับมีการบวชเอ่อบวชภาคฤดูร้อนนะครับตัวผมนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะร่วมบวชนะครับจะเป็นการบวชหลายๆคนหรือเรียกว่าการอุปสมบทหมู่นะครับซึ่งเป็นการประหยัดนะครับที่ทำให้เรานั้นไม่ต้องเสียเงินมากนะครับ โดยทางวัดที่รับ ทำพิธีบวชนะครับก็ได้นัดหมายให้กับ คนที่จะบวชในตอนนั้นนะครับมารับฟังกฎกติกาและนัดหมายต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องที่ทำให้ผมนั้นนะครับ ประหลาดใจคือตอนแรกนะครับ ทางวัดได้แจ้งว่าถ้าหากว่าใครที่บวชแล้วนะครับก็สามารถไปจำวัดที่วัดของบ้านตัวเองได้นะครับที่ หมู่บ้านนั้นๆได้นะครับและมีอีกข้อหนึ่งนะครับ เอ่อ พระนะครับพระอาจารย์เรียกว่าพระอาจารย์ละกันนะครับของวัดนั้นก็ ยื่นใบ กระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งนะครับให้กับ ทุกคนนะครับที่รอฟังอยู่นะครับ เป็นกระดาษเล็กๆครับบอกว่า เนี่ยคือใบสมัครนะครับเป็นการเซ็นยินยอมนะครับว่าถ้าหากบวชเสร็จแล้วจะไป ฝึกปฏิบัติตนนะครับที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งวัดป่าแห่งนี้นะครับก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ โดยที่นะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ย ตัวผมก็ยังลังเลอยู่ว่า จะบวชนะครับทดแทนบุญคุณนะครับปฏิบัติตนปฏิบัติธรรมเนี่ยประมาณเจ็ดวันนะฮะ แต่การไปบวชที่วัดป่าเนี่ยเป็นการฝึกปฏิบัติตนทั้งหมดห้าวัน ดังนั้นถ้าเราจะลองไปฝึกปฏิบัติตนที่วัดป่าแล้วก็กลับมาจำวัดที่หมู่บ้านตัวเอง ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับตัวผมก็เลยได้ไปปรึกษาพ่อแม่นะครับพ่อแม่ก็บอกว่าแล้วแต่ผมจะตัดสินใจ ในตอนนั้นเองตัวผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไป จำวัดนะครับฝึกปฏิบัติตนที่วัดป่า ซึ่งนะครับในตอนนั้นเองก็มีผู้ที่เข้าร่วมสมัครอยู่ประมาณ สิบคนเห็นจะได้นะครับราวๆสิบคนนี้นะครับ ซึ่งก็พิธีการบวชก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับในวันนั้นเองก็มีเป็นพระละกันครับพระหลายๆรูปก็ทยอยกลับไปจำวัดนะครับจากจำนวนร้อยกว่ารูปก็ทยอยไปจำวัดตามหมู่บ้านต่างๆของตน ส่วนคนที่นะครับ ไม่ได้ไปจำวัดนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ เพราะจะมีรถมารับไปนะครับ ในอุปกรณ์นะครับ หรือสัมภาระที่เตรียมไปนะครับ ท่านบอกว่า อาจารย์ที่วัดนะครับ ท่านบอกว่า เนื่องจากว่าเป็นวัดป่า ไม่อนุญาตให้เอาอะไรไปทั้งสิ้น ตัวพวกผมนั้นนะครับ ได้แต่ยืนงงในตอนนั้นว่า ห้าวันไม่ให้เอาอะไรไปเลยเหรอครับ ใช่ ไม่ต้องเอาอะไรไปทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าพระมีจีวรในการเปลี่ยนอยู่แล้วที่วัดนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเอาอุปกรณ์อะไรไปทั้งสิ้น เนื่องจากพวกผมบวชนะครับ ก็เลยไม่ได้พกอุปกรณ์สื่อสารนาฬิกาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ให้กับทางครอบครัวกลับบ้านไป ในตอนนั้นนะครับ ก็ได้มีรถบรรทุกเก่าๆนะครับ มารับพระทั้งสิบรูปรวมถึงผมด้วยก็ขึ้นรถบรรทุกนั้นไปนะครับ การเดินทางก็จากวัดที่ทำการบวชนะครับ ก็ไปไกลประมาณนึงนะฮะ ก็ราวๆห้านาทีเห็นจะได้นะครับ ก็มีวัดนะครับ อยู่ในป่าละกันนะครับ เรียกว่าเป็นวัดป่าเลยนะครับ ก็มีศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ รายละเอียดขอข้ามไปละกันนะฮะ ซึ่งในวัดนี้นะครับ ก็มีพระอยู่ทั้งหมดสามรูปนะครับ มีแม่ชีอยู่อีกสองรูปนะครับ ซึ่งตัวพวกผมตอนนั้นน่ะ ก็มาถึงปุ๊บนะครับ รถที่มาส่งก็กลับไปเลยนะครับ ทิ้งพวกผมเคว้งคว้างอยู่ตรงนั้นนะครับ พระอาจารย์ท่านก็แนะนำตัวแนะนำกฎต่างๆให้ปฏิบัตินะครับ ซึ่งที่นี่นะครับจะมีการปฏิบัติคือสวดมนต์นะครับ สวดมนต์ในตอนเช้านะครับ แล้วก็ทำความสะอาดในพื้นที่เขตสงฆ์นะครับ แล้วก็ฉันนะครับ ฉันข้าว ฉันข้าวในที่นี้นะครับ ก็ให้ฉันได้แค่มื้อเช้า แล้วก็ สิบเอ็ดโมง หากเลยเที่ยงจะไม่มีการฉันใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการปฏิบัตินะครับ เดินจงกรม นั่งสมาธิ ฝึก กรรมฐานต่างๆนะครับ ตามกิจของสงฆ์นะครับ แล้วก็จำวัดนะครับ หรือว่าเข้านอนนะครับ ในเวลา สามทุ่ม แล้วก็จะให้ตื่นอีกทีในเวลาตีสามนะครับ โดยกฎคือที่นี่จะไม่ให้ใช้อุปกรณ์สื่อสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อสามทุ่มปุ๊บ ไฟที่พักนะครับ ซึ่งตอนนั้นที่พักจะเป็นที่พักรวมครับ นอนอยู่ในอาคารรวมเดียวกันนะครับ ก็เวลาผ่านพ้นไปในตอนกลางวันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ปฏิบัติตามปกติสงฆ์ทั่วไป แต่ก็จะมีเล็กน้อยคือปกตินะครับ เป็นคนทานข้าวสามมื้อ อาจจะมีมื้อดึกมื้อพิเศษบ้างนะครับ แต่ในตอนนั้นเนี่ย มื้อเย็นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่แม้แต่จะได้กินอะไรทั้งสิ้น อนุญาตเพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มาฝึกปฏิบัติตนก็ต้องอดทนกันไปนะครับ ก็ได้เวลาที่เข้านอนนะครับ ด้วยความเหนื่อยล้าจากการปฏิบัตินะครับ คือร่างกายทุกอย่างจิตใจนะครับ ก็ได้เวลาเข้านอน แต่ปรากฏว่ามีพระรูปหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพระเจละกันนะครับ พระเจเนี่ย เป็นพระที่ค่อนข้างจะ ไม่สนใจในเรื่องการปฏิบัติมากเท่าไหร่นะครับ แต่พอดีว่ามีเพื่อนชวนมาก็เลยมาด้วยนะครับ พระเจเนี่ย ก็เลยแอบเอาของที่พกติดตัวมาด้วยนะครับ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ ออกไปนะครับ คุยอยู่ข้างนอก ซึ่งแต่ละคนก็ได้แต่มองครับ แต่ละคนก็คิดว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของพระเจละกันนะครับ จะไม่มีใครยุ่ง นะครับ แต่สักพักหนึ่งนะครับ ก็เวลาผ่านไป ก็ได้ยินเสียงฝีเท้านะครับ เหมือนคนวิ่งนะครับ ซึ่งทุกคนก็สะดุ้งตื่นนะครับ บางคนก็หลับไปแล้วนะครับ บางคนพระบางรูปนะครับ พระบางรูปแล้วกัน ขออภัยนะครับ ถ้าหากใช้ สรรพนามผิดถูกนะครับ เพราะตอนนี้แต่ละรูปแต่ละท่านก็ มาเป็นประชาชนทั่วไปหมดแล้วนะครับ ก็ในตอนนั้นละกันนะครับ พระเจก็ วิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาด้วยอาการตื่นตกใจนะครับ แล้วก็มุดเข้าไปในผ้าห่มเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นฤดูร้อนครับ ผ้าห่มเนี่ยจะเป็น เครื่องที่เอาไว้แค่ ปิดนะครับ ไม่ให้อากาศมันเย็นเกินไปนะครับ เพราะว่าในห้องนั้นจะต้องเปิดพัดลมอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับ แต่พระเจนั้นนะครับ กลับมุดเข้าไปในผ้าห่มนะครับ แล้วก็ตัวสั่นๆนะครับ ทุกคนก็ได้แต่มองนะครับ แล้วเพื่อนพระเจก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่พระเจนั้น ไม่ตอบนะครับ เลือกที่จะไม่ตอบใดๆทั้งสิ้น จนเวลานั้นก็ผ่านเลยไปนะครับ ได้ยินเสียงระฆังเป้งเป้งเป้งนะครับ ตอนตีสาม พระทุกรูปก็ตื่นขึ้นนะครับ พวกเราก็เดินไปปฏิบัตินะครับ กิจของสงฆ์กันต่อไป มีแต่พระเจนะครับที่ไม่ยอมลุกขึ้นมานะครับ จนเพื่อนๆเนี่ยก็เลยไปสะกิดนะครับ ปรากฏว่า พระเจเนี่ย นอนสั่นครับ ด้วยอาการเหมือนคนเป็นไข้ครับ ก็เลยรีบไปเรียกนะครับ พระอาจารย์ มานะครับ พระอาจารย์ก็เลยมาสอบถามนะครับ แต่ให้พระรูปอื่นนั้นไปปฏิบัติ นะครับ ไปปฏิบัติโดยไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วพระเจก็เลยกลับมานะครับ ในช่วงเวลาสายๆนิดนึงนะครับ ด้วยอาการที่ แปลกไป จากวันแรกๆนะครับ ทุกคนไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับ ก็จะมีแนะนำตัวกันบ้างนะครับ แต่ก็จะมีพระเจเท่านั้นนะครับ ที่ ค่อนข้างจะ หายไปบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า น่าจะแอบไปติดต่อสื่อสารจากโลกภายนอกนะครับ ก็ แต่ละคนนั้นก็เริ่มสังเกตเห็นนะครับ แต่ในวันที่สอง พระเจนั้นเปลี่ยนไปครับ พระเจนั้น สุขุมลุ่มลึกปฏิบัติทุกอย่างนะครับ จนกระทั่งมีเวลาว่างนะครับ ช่วงเวลาว่าง ด้วยความอยากรู้ของทุกคนก็เลยเข้าไปถามพระเจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ พระเจก็ได้ แต่มองซ้ายมองขวานะครับ แล้วก็มองไปยังต้นไม้นะครับที่อยู่ไกลๆจากที่พักรวม พระเจเล่าว่า ตอนที่พระเจออกไปคุยโทรศัพท์นั้นนะครับ พระเจเนี่ย ก็คุยกันไปนะครับโดยการเปิดวิดีโอคอลกับ แฟนนะครับในตอนนั้น ซึ่ง แฟนสาวของพระเจนะครับก็คุยกันไปปกติทั่วไปแล้วสักพักหนึ่งแฟนสาวก็ทำท่าตกใจนะครับบอกว่า ในวัดนี่มีผู้หญิงด้วยใช่ไหมนะครับพระเจก็ตอบกลับไปว่าใช่มีแม่ชีอยู่สองรูปนะครับไม่ไม่ไม่ตอนนี้นะครับ แฟนสาวก็เลยชี้ไปข้างหลังนะครับพระเจก็หันไปปรากฏว่าพระเจเห็นเป็นเงาของยายแก่ๆนะครับที่กำลังยืนอยู่ข้างต้นไม้นะครับ คือคืออยู่ข้างต้นไม้นะครับแต่ที่ พระเจต้องตกใจคือ หอพักนะครับเป็นหอพักสองชั้นชั้นล่างเนี่ยจะเป็นสำหรับฝึกปฏิบัตินะครับส่วนชั้นบนจะเป็นสำหรับจำวัดหรือพักนอนนะครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนยืนข้างๆต้นไม้ได้นะครับ นอกจากว่าจะมีระเบียงยื่นออกไป แต่ตรงที่พระเจยืนนั้นนะครับก็คือระเบียงแล้ว ข้างนอกนั้นไม่มีอะไรนอกจาก ความสูงแล้วก็ ความว่างเปล่านะครับพระเจหันไปมองด้วยความตกใจแล้วก็รีบกดวางสายทันทีเลยนะครับหลังจากนั้นก็รู้สึกตัวว่า เหมือนกับ มีอาการไม่สบายนะครับแล้วก็เลยได้เล่าให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ก็บอกว่า ไหนๆก็เกิดเรื่องแล้วนะครับในตอนที่ ทุกรูปนะครับสอบถามพระเจรู้สึกเหมือนกับว่าพระอาจารย์เนี่ยนะครับ ท่านจะได้ยินนะครับและรับรู้ ก็เลยนะครับ พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ เลยเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าที่วัดแห่งเนี้ย เดิมทีที่ตรงเนี้ย คือป่าช้าแหละ นะครับแต่เป็นป่าช้าของชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งแล้วกัน นะครับซึ่งเขาทิ้งพื้นที่รกร้างนะครับ คือทำการเกษตรอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนมาซื้อที่ต่อนะครับเพราะเห็นว่ามันกว้าง แล้วราคาถูก แต่กลับปรากฏว่า มันไม่มีใครที่จะทำอะไรได้เลยครับ ปลูกพืชผักต่างๆก็ล้มตายนะครับจนกระทั่งเนี่ย พระอาจารย์นะครับเป็นสายปฏิบัติก็เดินทางมาแล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ได้บอกกับพระอาจารย์ว่าขอถวายพื้นที่นี้ให้ ทำบุญประโยชน์อะไรก็ได้ได้หรือไม่นะครับพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าการสร้างทับลงไปอ่ะมันไม่ได้หรอก แต่พื้นที่ข้างๆอ่ะได้นะครับดังนั้นพื้นที่บริเวณข้างหลังที่เป็นจุดพักนั้นคือพื้นที่ป่าช้านะครับ โดยที่พระอาจารย์นั้นก็ได้ปรับแต่งพื้นที่ให้กลายเป็น ต้นไม้นะครับ เพราะพระอาจารย์เชื่อว่า คนเราเมื่อล้มหายตายจากไปแล้วนะครับ ก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้เจริญงอกงามย่อมเป็นผลประโยชน์มากกว่านะครับ ดังนั้นสิ่งที่พระเจทำน่ะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควร เขาแค่อาจจะมาเตือนนะครับ ดังนั้นทุกคนเมื่อได้ยินแบบนี้ปุ๊บ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เตือนพระเจอย่างเดียว เพราะว่าทำให้ทุกคนในเวลานั้นนะครับ ไม่กล้าแม้แต่จะลุกมาเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืนใดๆทั้งสิ้นนะครับ พวกเราก็ปฏิบัติกันอยู่ตรงนั้นด้วยความสงบเสงี่ยมเจียมตัว จนเวลาผ่านไปนะครับ จนหลายค่ำคืนแล้ว พระเจเนี่ยไม่เคยใช้โทรศัพท์อีกเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าเขาได้แจ้งกับทางแฟนของตนเองแล้วว่า ขออนุญาตงดการติดต่อทุกอย่างนะครับ และพระเจก็เก็บทุกอย่างใส่ในกระเป๋าไว้นะครับ กระเป๋ายาม ซึ่งวันที่ห้านะครับ เป็นคืนสุดท้ายที่พวกเราจะต้องปฏิบัติ แล้วก็จะต้องกลับนะครับ ในคืนนั้นเอง อยู่ๆนะครับ ก็มีพระรูปหนึ่งหายไปนะครับ เป็นพระที่อายุน้อยที่สุดในนั้นนะครับ ซึ่งมากับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อที่มาบวชก็เลยชวนลูกชายบวชด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าในตอนนั้นเองนะครับ ลูกชายนั้นไม่กลับมานะครับ ไม่กลับมาที่พักนะครับ ก็เลยขอความช่วยเหลือจากทุกคน ซึ่งนะครับ พระอาจารย์นั้นได้ให้ไว้แค่ไฟฉายนะครับ อุปกรณ์ที่ส่องทางนะครับ การจะเปิดไฟเนี่ยมันต้องสว่างทั้งตึกเลย ดังนั้นทุกคนก็เลยต้องใช้ไฟฉายครับ ออกตามหานะครับ ก็พยายามส่องก่อน การตะโกนในที่ที่เป็นป่ารอบตัวทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอะไรที่เสียงดังมากนะครับ และทุกคนก็กลัวในสิ่งที่พระเจเจอด้วยนะครับ ดังนั้นก็เลยตามไป ปรากฏว่านะครับ ไปเจอ เจอเข้ากับลูกของพระท่านนี้นะครับ กำลังนั่งนะครับ แล้วก็หัวเราะคุยกับอะไรบางอย่างข้างต้นไม้ต้นเดิมที่พระเจเจอนะครับ แล้วทีนี้พอส่องไฟฉายไปปุ๊บ พระนะครับ พระรูปนั้นเมื่อเห็นก็รีบวิ่งขึ้นมานะครับ ทางพ่อนะครับ ตกใจก็เลยรีบคว้ากอดลูกเลยบอกว่าไปไหนนะครับ ซึ่งพระรูปนี้เนี่ย เอ่อ เณรนะครับ เป็นเณรอายุราวๆประมาณเจ็ดขวบได้นะครับ เจ็ดขวบได้ ก็เลยถามว่าไปไหนนะครับ เณรบอกว่าพอดีว่ามีพี่นะครับ มีพี่เขาชวนไปเล่นนะครับ บอกว่าแอบมาเล่นเดี๋ยวจะให้ขนมนะครับ แต่กำลังจะไปก็ได้ยินเสียงนะครับ โยม เอ่อ เสียงคุณพ่อนะครับ โกนลงมาก่อน พี่เขาก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนที่เล่าเนี่ย เณรคนเนี้ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าพ่อเขาไม่อยากให้ได้ฟังเรื่องน่ากลัวน่ากลัวนะครับ แล้วพ่อก็เลยบอกว่า ไม่เอานะครับ ไม่ออกไปไหนทั้งสิ้น ถ้าพ่อไม่อนุญาตนะครับ จนคืนนั้น ก็เลยทำให้ กลางคืนเนี่ยไม่ค่อยได้นอนกันอย่างเต็มที่นะครับ เพราะต่างคนต่างระแวงนะครับ เพราะว่าในคืนสุดท้ายเนี่ย มีคนนะครับ หลายๆรูป มีพระหลายๆรูปแล้วกันนะครับ ได้ยินเสียง บ้างก็เห็น นะครับ ว่ามีคนมาเดินอยู่ข้างหน้านะครับ ราวกับว่าเขาไม่อยากให้พวกเรานั้นกลับนะครับ คือบางคนก็มีฝันนะครับ บอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้ที่แห่งเนี้ย ไม่เงียบเหงา ครับ ก็เรื่องราวในวันนี้ก็ผ่านพ้นไป จนกระทั่งนะครับ พวกเราก็ได้กลับไปยังหมู่บ้านของตัวเอง นะครับ ตัวผมนั้นในตอนที่บวชนั้นนะครับ ก็ได้กลับไปยังหมู่บ้านของตัวเองนะครับ ไปจำวัด ซึ่งในวัดก็มีพระที่บวชพร้อมกันอยู่นะครับ ก็ได้มาจำวัดอยู่ที่หมู่บ้าน คือที่วัดของหมู่บ้านนะครับ ในตอนนั้นเองนะครับ ตัวผมก็กล่าวนะครับ เรื่องราวเล่าให้เล่าสู่กันฟังถึงวิธีปฏิบัติต่างๆนะครับ แล้วทีนี้ การนอนของวัดที่หมู่บ้านเนี่ย เป็นการนอนที่ เป็นคืนแรกนะครับ เพราะว่าพระที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย มีแค่สองรูป นะครับ ส่วนที่ไปบวชแล้วก็ไปปฏิบัติด้วยกันน่ะ มีสามรูป ดังนั้นถ้ามารวมกันก็จะได้ห้ารูปพอดี นะครับ ซึ่งการที่ห้ารูปเนี่ยไปนอนในห้องส่วนตัวเนี่ย หรือกุฏิส่วนตัวนี่มันเป็นไปได้ยาก ก็เลยย้ายทุกรูปไปรวมกันในกุฏิ นะครับ กุฏิหลังใหญ่เลย นะครับ ซึ่ง เป็นกุฏิเก่านะครับ เดิมทีเคยใช้เป็นศาลาการประเรียนต่างๆ แต่เนื่องจากว่า ทางวัดได้สร้างศาลาการประเรียนและกุฏิหลังใหม่แล้วนะครับ กุฏินี้ก็เลยเอาไว้ให้พักเวลา ญาติโยมนะครับ มาทำบุญใหญ่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อถึงเวลา พระทั้งห้ารูปนะครับ ก็เข้าไปนะครับ จัดเตรียมที่นอนเรียบร้อยนะครับ แล้ว สิ่งที่ปรารถนาก็คือ อนุญาตให้ทุกคนใช้เครื่องมือสื่อสารได้นะครับ แต่ตัวผมนั้นเนื่องจากว่าเราไปปฏิบัติมาแล้วนะครับ ผมก็อยากจะ ให้ครบเจ็ดวันเสียก่อนนะครับ ก็เลยปฏิบัติต่อไปนะครับ แล้วปรากฏว่า ช่วงเวลาที่หลับตาอยู่ๆนะครับ ก็มีพระรูปหนึ่ง นะครับ ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยนะครับ จนตัวผมนั้นก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ลุกขึ้นมานะครับ ถามว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ พระรูปนั้นก็บอกว่า มีคนแอบมาดูตรงหน้าต่าง ซึ่งขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ หน้าต่างเนี่ยเป็นหน้าต่างที่ปิด แต่มันไม่สามารถปิดสนิทได้ นะครับ จะมีรูเล็กๆไว้อยู่นะครับ ซึ่งกุฏิเนี่ยเป็นกุฏิที่ติด พื้นดิน แต่วัด หมู่บ้านนี้นะครับ วัดหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ ตัววัดนั้นห่างจากหมู่บ้านเลยนะครับ เข้าไปอยู่ในป่าลึกเลยนะครับ ซึ่งการที่เวลาเนี้ย พอมองนาฬิกาที่บนหัวนะครับ มันชี้ไปที่เที่ยงคืนกว่าๆ เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีคนแอบมาเล่นนะครับ หรือแอบมาดู นะครับ หรืออาจจะเป็นขโมยนะครับ พระรูปหนึ่งก็พูดขึ้นมานะครับ ดังนั้น ถ้าเป็นขโมยก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ก็เลยรีบเดินไปล็อกประตูให้หมดเลยนะครับ แต่ปรากฏว่า มันมีเงาอยู่จริงๆครับ มันมีเงาคล้ายๆคนครับ เดินผ่านช่องเล็กๆนะครับ เดินไปเดินมานะครับ อยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ก็ไม่พยายามที่จะเข้ามา ทั้งๆที่หากจะเข้ามาในเนี้ย ก็แค่แง้มประตูแล้วเข้ามานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนอยู่ในนี้เยอะหรือเปล่า มีพระอยู่ในนี้เยอะนะครับ เงานั้นก็เลยไม่กล้าเข้ามานะครับ แต่สักพักเงานั้นก็หายไป จนกระทั่งนั้นนะครับ ทุกคนถึงจะหลับตาลงได้ก็พูดปลอบใจกันคุยเรื่องอื่นๆไปเรื่อยจนหลับลงนะครับ แต่ตอนเช้านะครับ ในตอนเช้า หลวงพี่ที่วัดนะครับ ก็บอกว่าวันเนี้ยหลวงพี่มีกิจนิมนต์ ขอให้ พระ ทุกรูปเลย ไปด้วยกันหน่อย เราจะเข้าในเมืองนะครับ เพราะว่ามีญาติโยมเนี่ย นิมนต์ให้ไปช่วยเหลือ เด็กนะครับ <clears throat> ช่วยเหลือเด็กยากไร้ ตอนแรกนะครับ ก็เลยคิดว่าเราเป็นพระไปช่วยเหลือเด็กยากไร้เนี่ย มันใช่กิจของสงฆ์ไหมนะครับ ก็อ่ะเมื่อหลวงพี่บอกทุกคนก็ไปนะครับ ทุกคนก็ นั่งรถไปด้วยกันนะครับ พอไปถึง เอ๊ะ ที่แห่งนี้มันไม่ใช่ที่ที่จะสามารถช่วยเหลือเด็กยากไร้ แต่มันเป็นสุสานฮะ เป็นศาลานะครับ แล้วก็มีเมรุนะครับ ตั้งอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับ พระแต่ละรูปก็มองหน้ากันด้วยความงงว่า เรามาทำอะไรกันตรงนี้นะครับ หลวงพี่ก็เลยบอกว่า อ๋อ เรามาช่วยเหลือเด็กยากไร้แหละ แต่เป็นศพเด็กยากไร้ที่เขา เอาไว้ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วทีนี้ ก็ด้วยญาติโยมที่เขาสงสารนะครับ อยากให้เด็กยากไร้เหล่านี้ ได้ทำบุญก็เลยให้มาทำพิธีนะครับ ซึ่งพวกเราก็มาร่วมทำพิธีนะครับ สวดบทตามที่ หลวงพี่ท่านให้นะครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ ตัวพวกผมนั้นก็ครบเจ็ดวันแล้วนะครับ ก็ต้องลาสิกขานะครับ ออกมา แต่ปรากฏว่าหลวงพี่บอกว่าการลาสิกขาเนี่ย มันก็ได้อยู่ แต่จะต้องมาปฏิบัติ ปลงอาบัติอะไรต่างๆให้หมดนะครับ อืม ประมาณนี้คือผมก็จำตอนนั้นไม่ได้ละนะครับ ก็คือมาปฏิบัติอีกประมาณ สองถึงสาม วัน และมันก็คือวันที่ วันตอนผมเป็นพระนะครับ ที่ไปสวดศพ เด็กยากไร้ วันอีกถัดไปหนึ่งเราจะต้องไปเอาผงกระดูกของพวกเขานั้นกลับมาทำพิธีที่วัดด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับ พวกเราก็ตกใจนะครับ แล้วเราเราจะต้องไปทำยังไงล่ะครับ ผมก็ถามหลวงพี่นะครับ หลวงพี่ก็บอกไม่มีอะไร ก็ไปเดี๋ยวก็ตามหลวงพี่ไปนั่นแหละนะครับ พวกเราที่ลาสิกขาแล้วนะครับ ก็ไปด้วยกันนะครับ พอไปถึงหลวงพี่ก็บอกว่าอ่ะท่านสัปเหร่อท่านทำพิธีเรียบร้อยหมดแล้ว นี่คือผงกระดูกนะครับ ก็มีชายแก่ๆคนนึงนะครับ แต่งตัวมอมอนิดนึงนะครับ ก็ยื่นผ้านะครับ ใส่พานมาให้ หลวงพี่ก็เลยบอกว่าขอทำพิธีก่อนนะครับ หลวงพี่ก็ทำพิธีต่างๆไป แล้วก็ยื่นธูป ธูปใหญ่ที่จุดนะครับ บอกว่าห้ามให้ธูปนี้ดับจนกว่าจะถึงวัดของเรา ถ้าดับต้องต่อทันทีนะครับ ห้ามให้ดับเด็ดขาด แล้วตอนที่ไปด้วยเนี่ยมีเพียงสามคนที่ไปนะครับ หนึ่งผม แล้วก็มีอีกสองคนนะครับ หลวงพี่บอกว่าแบ่งกัน ก็มีหนึ่งคนคอยโยนเหรียญนะครับ โยนเหรียญบาท ทุกๆทางแยกนะครับ เมื่อมีทางแยกก็ให้โยนทุกครั้งนะครับ แล้วต้องมีหนึ่งคนคอยอุ้มผงกระดูกและบอกว่าตามข้าพเจ้ามานะครับ ตามบอกชื่อบอกนามสกุลตามข้าพเจ้ามาให้หมดนะครับ ซึ่งวินาทีนั้นทั้งสองคนนะครับ คนหนึ่งรีบคว้าธูป อีกคนรีบคว้าเหรียญ แล้วก็ยื่นผงกระดูกให้กับตัวผม ตัวผมนั้นค่อนข้างที่จะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ได้แต่ตกลงนะครับ ก็เลยพูดชื่อนามสกุลไปให้เรียบร้อย แล้วก็เรียกให้ทั้งหมดนั้นตามมานะครับ ก็ตามไป คือระยะทางจากในเมืองถึงวัดที่หมู่บ้านเนี่ยนะครับ เอาเป็นเวลาแล้วกันก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเดินทาง ซึ่งในทุกวินาทีที่มีทางแยก ผมจะต้องตะโกนว่าให้ตามผมมา แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันหนักครับ มันหนักทั้งหลังทั้งไหล่ทั้งขา ทั้งๆที่พวกผมนั้นนั่งอยู่ท้ายกระบะนะครับ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาถึงที่วัดนะครับ ก็มีลูกสาวของคนที่ลาสิกขาด้วยกันนะครับ เพื่อนกันนี่แหละ ก็บอกว่า พ่อพ่อทำไมพี่เขามาเยอะแยะเลย นี่คือสิ่งที่เด็กคนนั้นพูด ตอนนั้นนะครับ แม้แต่จะยืนผมก็ยังไม่มีแรงนะครับ แล้วหลวงพี่ก็บอกอ่ะทำพิธีบอกเอ่ยนามว่าคนที่ตามข้าพเจ้ามาเนี่ยก็ขอให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตัวพวกเราจะต้องมานอนเป็นเพื่อนพระที่ยังไม่ลาสิกขาตามจำนวนวันอีกนะครับ แล้วพวกผมก็ถามว่า แล้วหลวงพี่จะเอาผงกระดูกเนี่ยทำพิธีตอนไหน หลวงพี่บอกว่าทำพรุ่งนี้เช้า แต่คืนนี้ต้องเอามาไว้ที่กุฏิเก่าตรงนี้ก่อน ซึ่งเป็นที่พักของพวกเราที่จะต้องนอนในคืนนี้นะครับ โอ้โห ตอนนั้นเนี่ยใจผมคือไม่มาแล้วได้ไหมนะครับ แต่เมื่อเราทำบุญเราต้องทำให้สุดนะครับ หลวงพี่ก็เลยบอกว่าเมื่อคืนน่ะพ่อหลวงพี่ก็มาดูให้นะครับ ไม่มีอะไรหรอกนะครับ พวกเราก็เลยถามว่า อ้าว เมื่อคืนพ่อหลวงพี่มาเหรอครับ ที่ตอน ตอน ตอนที่บวชนั่นนะครับ ตอนที่บวชตอนนั้นน่ะ หลวงพี่ก็ว่าใช่ครับ คือเนี่ยหลวงพี่ก็ชี้ไปตรงมุม มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มีถ้วยเล็กๆนะครับ สีทองนะครับ แล้วก็มีฝาครอบอยู่บนพานนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัย มีธูปปักอยู่นะครับ หลวงพี่บอกว่าน่ะพ่อหลวงพี่อยู่ตรงนี้ ให้ช่วยดูนะครับ เมื่อคืนพ่อหลวงพี่บอกว่ามาไล่นะครับ สิ่งไม่ดีที่จะมาขอบุญจากพระใหม่ หมายถึงคืนนั้นนะครับ หมายความว่าที่เห็นอยู่ทุกคืนนั้นคือพ่อหลวงพี่ ใช่ พ่อหลวงพี่เสียไปนานแล้ว หลวงพี่ก็เลยเอาเถ้ากระดูกพ่อมาทำบุญไว้ที่วัดนะครับ โอ้ เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ชื่นใจขึ้นนิดนึงนะครับ แต่คืนนี้ที่ต้องนอนเนี่ยนะครับ พวกเราตกลงกันว่าเราจะนอนให้ชิดกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็คงไม่มีอะไรหรอก เรามาช่วยกันนะครับ ทำบุญ หวังว่าจะไม่มารบกวนกันนะครับ ก็เลยหลับไปนะครับ พอกลางคืนหลับ สิ่งที่ต้องเจอแน่นอนเลยนะครับ คือเสียงเด็กครับ เป็นเสียงเด็กนะครับ เล่นหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่แถวๆบริเวณบนหัว รู้นะครับ ทุกคนรับรู้ ทุกคนเงยไม่กล้าลืมตาขึ้นมานะครับ ตัวผมนั้นเองก็พยายามเอาผ้าห่มเนี่ยคลุม คลุมให้ชิดเลยนะครับ คลุมหัวตัวเองให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าไม่กล้าที่แม้แต่จะลุกขึ้นมาดูด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าพยายามข่มตานะครับ แต่รู้สึกเหมือนกับว่าเขารับรู้ว่าเรายังไม่หลับนะครับ พยายามที่จะหัวเราะหรือเดินหรือคลานมานะครับ ใกล้ๆเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยอธิษฐานในใจว่า พี่นะครับ ในตอนนั้นผมใช้แทนคำว่าพี่ พี่มาช่วยหนูนะ หนูอย่ารบกวนพี่ได้ไหม พี่ขอพักผ่อนนะครับ นะ พอผมอธิษฐานแบบนี้ในใจนะครับ เสียงก็เบาลงแต่ไม่ได้หายไปนะครับ จนกระทั่งรู้ตัวอีกทีคือเช้าแล้วนะครับ รุ่งเช้าแล้ว ทุกคนก็รีบปลุกกันตื่นนะครับ แล้วก็รีบออกจากกุฏิทันทีเลยนะครับ แล้วหลวงพี่ก็ให้ร่วมทำพิธีสวดส่งวิญญาณพวกเขานะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับพวกเราก็ได้เล่าสู่กันฟังว่าเจอกับอะไรบ้างในค่ำคืนนั้นนะครับแต่ละคนก็บอกว่าได้ยินเหมือนกันหมดเลยได้ยินเสียงเด็กๆนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับระหว่างการที่ได้ไปบวชเป็นพระนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับแล้วเรามาจับเข่าเล่าผีกันใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ